สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้วันที่สามเมษายนนะครับผมวันอาทิตย์ฮานอยวันอาทิตย์เมื่อวาน ก็ ดูไม่ค่อยดีนะวันนี้นะครับเด่นนะครับศูนย์ หนึ่งมากับสาม หก เจ็ด สองปกตินะครับฮานอยพิเศษศูนย์ ห้ามากับหนึ่ง สอง แปด หกนะครับผมฮานอย วี ไอ พี สี่ หนึ่งมากับสอง สาม เจ็ด แปด รวมสามนอยนะครับตามไปสี่นอย วันนี้นะครับเด่นสุดนะครับ ศูนย์กับหนึ่ง น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเอามาทำไมเจ้สองสามนะครับ หก แปดเนาะ ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์แปด หนึ่งสองนะครับหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งแปด หลักร้อยเจ็ดครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด
ฝนมาแล้วไอ้สอง
เจ็ดหนึ่งสองนะครับเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ
อยู่ทะเลพวกนี้แหละมึงก็เอาฝนมา
เน้นนะครับ ศูนย์ครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์สองแล้วก็เจ็ดศูนย์สามสำหรับ ฮานอยวันอาทิตย์นะครับผม โชคดีครับ